อุ้ยงามครับ
<laughs> เกือบสิบดอกค่ะหมูนี่ เพิ่นถ้าเกิดเพิ่นเกิดเป็นหมู่ค่ะซ่อนกันอยู่จังซี่ล่ะค่ะ
ครับโอ้ภาพสั้นก็จะว่าได้พี่น้องหมด
มดแดงกัด <laughs> ตัวนี้สามสิบยังเจ๋วค่ะพี่น้อง
หมดแดง
สามสิบยังเจ๋วอุ้ยพี่น้อง หมูนี่ไหม เห็ดเผิ่งเขาเด้อค่ะเห็ดเผิ่งที่อร่อยที่สุดแซ่บที่สุดของตระกูลเห็ดเผิ่งค่ะ หมานเดี๋ยวเข้ามือนี่ อุ้ยโชคดีดวงดีแห้งค่ะพี่น้อง ไงคักไงแน่อันนี้การเฮ็ดอัน
กาวสั้นสักลากเลย
การเฮ็ดเข็มทองในโลตัสเนาะ
เออ
แต่ว่าของเขานี่เห็ดป่าธรรมชาติเด้อค่ะพี่น้อง บ่มีเห็ดปลูกค่ะตอนนี้บ่เคยเก็บเห็ดปลูกค่ะ
แสบกลัว
เก็บเห็ดป่า
มีแต่เห็ดฟางอะเนาะ
อือ
เห็ดปลูกไม่ได้เห็ดฟางอะแหละ
สิพาถอน
อืม
อือหือ
ตอนเราโลด
อุ้ยโหดพู สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกัน <laughs> คือเก้าค่ะสาเนตบาวรถค่ะช่องอีสานพาลุยลุยทุกไม้ค่ะพี่น้อง
อืม
พอกันน้ำบรรยากาศป่าค่ะช่วงเช้าๆค่ะพาพี่พาน้องมาลองหาเห็ดคือเก่าเนาะค่ะเดี๋ยวสาเนตมณิกาสิ ว่า เว้าสู้ฟังค่ะพี่น้องบางคนก็ยังสงสัยเนาะค่ะว่าสาเนตเจ้ากลับ อีสานไปกลับบุรีรัมย์ไปเนาะมีคนทักเขามาหลายค่ะสานิตเป็นคนบุรีรัมย์ค่ะพี่น้องโดยกำเนิดเนาะค่ะแต่ว่าได้ใหญ่มาอยู่พะเยาค่ะบ้านเบารถสิบกว่าปีแล้วค่ะสิบสี่สิบห้าปีแล้วเนาะค่ะก็คือหลักๆก็คืออยู่นี่ค่ะสำเนาอย่างเงี้ยก็อยู่นี่หมดเนาะค่ะบางเทื่อบางช่วงได้กลับไปขายของบ้านแม่ค่ะหรือว่าพาหลานไปหายายเนาะค่ะก็สิทำคลิปอยู่บุรีรัมย์ค่ะพี่น้อง ไปเดี๋ยวเวลาหาเห็ดคือเก่าละค่ะ มา เก็บเห็ดน้ำกันคือเก่าค่ะพี่น้อง นี่ มาไม้เก่าไม้เดิมค่ะอำเภอเชียงคำคือเก่าเนาะ เห็ดผึ่ง ผึ่งเหลือง หรือว่าผึ่งตองค่ะ มันนี่สิมันบ่ดอกค่ะพี่น้อง ค่ะลุ่นๆไปน้ำกันเด้อค่ะ แต่ว่าเห็ดผึ่งนี่เพิ่นขึ้นไว้ค่ะขึ้นไว้เถาไว้เนาะ มื้อนี้ก็จักสิจังไดค่ะมื้อนี้ ลุ่นไปน้ำกันค่ะ เอาแล้ว ผึ่งสัตว์ค่ะพี่น้อง
เห็นว่า
อู้ย โอ้ยหวานหมดเลย
โอ้หมูเนี่ย
หวานบ่เห็นเนาะเขากระจิจูบอยู่ค่ะพี่น้อง
หัวนี่พอดีครับเลย
อืมเขาบ่เห็นเขา
อุ้ยงามครับ
เกือบสิบดอกค่ะหมูนี่ เพิ่นถ้าเกิดเพิ่นเกิดเป็นหมู่ค่ะซ้อนกันอยู่จังซี่ล่ะค่ะ
เป็นแบบนี้เลย
ถึง อืม พอหลายๆหมู่ของเนาะ มาทำเด็ดเถาค่ะ สวยๆอยู่จ้ะ
ล้างสังหรณ์มาแล้วล้างสังหรณ์ ล้างสังหรณ์
ล้างสังหรณ์ค่ะ หอนไก่
ของดีอะเนาะ ของดี
บอกใส่
คาดว่าสิพออีกหลายอยู่
ใส่
แต่ว่าพอแค่ เดี๋ยวเห็นว่า
น้อยเนี่ย
โอ้ของมันใหม่ ธรรมดาของใหม่อยู่
โอ้เอา
นั่นล่ะมันน่ะบ่
มาแล้วบาด ของไม่อยู่ <laughs> โดยสารอาหารว่าท่านได้เต็มมัน
อืม
เอาลุ่นไปน้ำกันค่ะ
ใส่
มาเบิงมาเบิง
หลักฐาน โอ้
งกเหลืองค่ะพี่น้อง
โอ
กำลังแตกขี้ดิน้ขึ้นเนาะ นี่ โอ้ยอันนี้เริ่มเป็นล่าแล้ว เนี่ยค่ะสีเหลืองค่ะ
มาแล้ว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 
อืมนี่ให้เบิ่งเลย ลืมเนาะ
เริ่มแล้ว
เอาแหกมันกระตาก่อนค่ะพี่น้อง
เห็นว่าเสียข่อยว่า
อืมพอแล้วต้องงัดเนาะ แต่ว่าละโงกเหลืองเพิ่นบ่ใหญ่หรอกค่ะ เพิ่นซ้ำนี่แหละ
สวย หน่อยแห้ง
<laughs> เป็นขี้หินแล้วค่ะขึ้นบ่ใหญ่มื้อนี้
ชุดแรกบ่ค่อยใหญ่ปานใดชุดแรก
เอออันน้อยๆทักมึงเนี่ยพี่น้อง อันน้อยๆนี่เพิ่นเตะพอออมแล้วค่ะ เหลืองขึ้นมาแล้ว
อืม
โอเคเอาซับนี่ละแค่นี้ละ โอ้เห็ด
นั่นแน่
เห็ดบานค่ะพี่น้อง มื้อนี้เห็ดบาน เห็ดเถาคือบาวรถมื้อนี้
อืมเฒ่าแต่ข้านี่ล่ะ
<laughs>
มันก็เฒ่าแต่ข้านี่ล่ะ อีได้หรอก
มีของเนาะ แต่ดุนนี่ค่ะมื้อนี้
รุ่นยำง่าย
ดุดเลย นะโถ มื้อวานบ่ได้ขึ้นมาทางนี้ค่ะ
เต็มกระตาก่อนมื้อนี้เปลี่ยนหน่วยเด้อมื้อนี้
เต็มตาก่อน มื้อนี้ใหญ่กว่าเก่าสิได้บ่พี่น้องเอ้ย สิเต็มในซ้ำนิดบ่มื้อนี้ มันบักไงหนึ่งค่ะ
เอาของใหญ่มาได้มั้ย เฮ้ยคนไหน
แต่รุ่นนี้หลายค่ะ
สวยอยู่รุ่นเนี่ย งาม
นี่เรา ขี่มาเบิ้งอีหยังเนี่ย
นั่นแน่
ดูดิ
เฮ้อ
โอ้โหนั่น
งามงามงาม
เริ่มแล้วเริ่มแล้วพี่น้องเอ้ย พูด เฮ็ด เฮ็ดในฝัน กำลังขึ้นเนาะน้อยหนึ่ง
ของดีมาแล้ว
บอกเกินสองมือเนาะ
อืม
สองมือนี่รู้เรื่องค่ะพี่น้อง สองสามมือนี่ละ
เตรียมไม่ยะเลย
รู้เรื่องเลย
ปลาเพิ่งเหรอ
อืม
คน
คิดไว้ก่อนค่ะหน่อย <laughs> คนเนี่ย
ปลาเพิ่งคน
เพราะมันเฮ็ดนะ
ตาบพี่น้อง
เห็ดผึ่งซาดค่ะ
ของแซ่บ
เห็ดผึ่งนี่ที่มีรสชาติหวานเนาะ
อืม
แต่ว่าบ่กรอบค่ะพี่น้อง แต่ว่ากะแซ่บคือกันนะคะแค่ว่าเพิ่นบ่กรอบคือเห็ดผึ่งเขาเห็ดผึ่งเหลือง ขาเพิ่นสิมักเน่าดอกค่ะนี่ โอ้พี่จุ๋ม แต่บ่เห็น กำลังเกิด เห็ดผึ่งนี่กำลังออกค่ะ กำลังจีสวยๆค่ะ
ถ้าลบแสงเลยทั้งนี้ภาพแจ่มเลย
พ่อบานเอาบานเนาะค่ะพี่น้อง
งาม
จังกินง่ายค่ะ ไม่ได้ยำ
ดิด
<laughs> ใส่แน่แบบว่าหนึ่ง เฮ็ด ถ้าเฮ็ดเพิงไหวแล้วเฮ็ดละงูกับสิตอค่ะ มันเป็นจังซั่นนะแต่เก่า ทำนี่กำลังดีค่ะเนี่ย โอ้สิ มีลูกหน่อยลูกมีแม่มีพ่อมีลูก โอ้นี่ค่ะทำนี่พอดีนี่เหลืองๆเลย กินกระแซบค่ะพี่น้องหวานคักสนิทแกงมือขึ้นนี่ มันน้อย ไม่แต่รุ่นนี้ค่ะมือนี้ เฮ็ดอยากบานนะคะเกิดเขาเกิดแต่มือน่าจะได้สองสามหมื่นแล้วเนาะ น่าดูมีงามค่ะนี่ พอดีแฮะ
เสียงรบกวนเริ่มมาเด้อเนี่ย
แมงหนึ่งทำงานน่ะนะ
เริ่มทำงานนะ มันก็ต้องเพิ่มเสียงคน
สีใบตองกับสีเห็ด เดียวกันเนี่ย <laughs> แต่ย้อนเขาเจ้าเอิ้นเห็ดผึ่งตองเนาะ สีคือใบตองค่ะตาบ่ดีแน่บ่เห็นอีหลีเลยนี่
โอ้ เต็มไงบ่เนาะหน่วยใหญ่บ่เนี่ย
แมงเดิมทำงานนะคะพี่น้อง มาเสาๆซะนี่ว่าโอ้มือนี้แมงคือบ่ห้อง เริ่มมาแล้วค่ะ <laughs> ได้เวลาทำการแล้วค่ะ
เสียงดีกับแม่นแม่งนี่เด้อ
บ่ตกเลยมันบ่
อืม น่ะมีแอบมีแอบ
แพ็คคู่ค่ะ
มีแอบซ่อน
โอ้ยพี่น้องเอ้ย นี่แต่บานๆค่ะ
รุ่นนี้สามสิบห้ายังแจ๋วเลยรุ่นนี้
เดือนสามสิบห้าสามสามนิดแหละเนาะสามสิบห้า
เยียบ
อ้าเอาอีพลอยแม่พลอย
ตลอดตลอด
มาเห็นค่ะ
โอ้ บุเคลียร์ก่อน
น้อยๆ ท่านนี้บ่เห็น เป็นไงโอ้ยเจ๋ง เป็นไงนี่เนาะ
นี่ถึงแล้วเนี่ยที่ฝึกได้เนาะคนนี้เนาะ
<laughs> มีสุรุ่นค่ะเฮ็ด มี แลกเกิด มีเถามีชลามีผู้สาว นี่นะคะพี่น้อง
อ่าจุ่มแหน่ขอจักช็อตนะ
โอ้ย
ครับ ผู้ภาพสั้นก็จะว่าได้พี่น้องหมด
มดแดงกัด <laughs> รุ่นนี้สามสิบยังเจียวค่ะพี่น้อง
หมดแดง
สามสิบยังเจียว อืม
สี่สิบโลด
โอ้ยน่ะ <laughs> สวยๆค่ะ
มันยังเข้ากัน <laughs> กันสี่สิบมันสิเข้ากัน
เอาไว้นะ
แต่สามสิบมันสิบ่คือ
แมนโบ
แม่น
โอ้ดอกนี้ของเนาะ นี่ต้องรุ่นนี่ สวยๆนี่ว่าเบิ่งรุ่นนี้พี่น้อง รุ่นนี้โอ้ยเนาะ นี่ เสียดายไปให้ย่ากินไปแกงให้สู้ย่ากินค่ะ
นะ เอาแต่จังสี่บ่ไปให้ยา
เออย่าเขียวบดีเนาะ หลุดเลย โอ้ยเนี่ยเนี่ยเห็นนะ มันดูผอม โอ้พี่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 น้องเห็นแต่หัว นั่น
หมดแดงก็หลายหลาย
โอ้ยคน
ต้องมาแต่ตั้งใด
หัวซักหัวขวม รุ่นนี้ก็เป็นไงพี่น้อง สองสีพี่น้องลีดีค่ะ มาผลสายตาสาวนิดค่ะ
เนาะแต่ตาหากินนะ
น้องว่า
เออ กินผักบุ้งหลายอยู่ ฮะ
สีเขียวเนี่ย มันดีดี ไม่ดีเลย มันจะหัว
มันจะเหยียบหลายดอกเลย
จับ เนี่ย อืม ใช่ละมีดข่อย
แกงเนาะสดกินขวดควบควบควบนี่
โอ้นี่เห็ดผึ่งเจ็บ
รุ่นนี้
โอ้ยพอแต่เห็ดบานค่ะมัน บานกับบานงามค่ะบานบ่ขี้ไล่ บานกำลังดี บ่ถือว่าเฒ่าแห้ง ยังใส่จานได้อยู่ค่ะ อืม
อ่า
แต่มันบาน
เกือบละเกือบละ เหลือเครื่องกระตา
โอ้ยกำลังพอค่ะพี่น้อง เห็ดเพิงนกยูงค่ะ กำลังเห็นค่ะปลานี่สองดอกเล็ก
คู่แรกเลย
ขาเนาอืมคู่เลยของเรา
กล้วยไม้พันหยังเนาะนี่เนาะพันกล้วยไม้ป่าเด้อ พันหยังบ่นี่ ดอกเขาสีงามบ่เนี่ยฮะ พ่อของอีกแล้วพ่อของอีกแล้วอู้เหยียบเหยียบเหยียบอู้อยู่นี่ก็มี โอ้
เจ้า
เหยียบมันเหยียบมา
อืม
นั่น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 
สิ
นั่น
คุณน่ะป้าดมูนั่นไหม
เห็นไหมโอ้ยหุ่น หุ่นไล่หุ่น
ยังไงเลยค่ะ
อ้าเถอะ
อุ้ยพี่น้อง มูนี่ไหม เห็ดเผิ่งเขาเด้อค่ะเห็ดเผิ่งที่อร่อยที่สุดแซ่บที่สุดของตระกูลเห็ดเผิ่งค่ะ หวานแล้วเฮ้ามือนี่ อุ้ยโชคดีดวงดีแห้งค่ะพี่น้อง มูใหญ่คักใหญ่แน่อันนี้แค่กลุ่มแรกเด้อค่ะ มีกลุ่มสองกลุ่มสามนี่ค่ะพี่น้องป้าดโถ
ย่างมาอย่างไรยังเห็ดสับลาบอยู่นะ
เออเฮ็ดอีหยังคนวะว่าแต่เฮ็ดเบียร์ที่เนาะขาวสากหลาก <laughs> เฮ็ดผึ่งเขาพี่น้อง
มาเบิ่งไกลๆเพื่อ
เฮ็ดผึ่ง
ของแสบของนัว
เนี่ยป้าดโถ อย่างสวยงามเลยค่ะ
เป็นเห็ดที่ราคาแพงที่สุดเห็ดหนึ่งเลยนี่
อืม แซ่บแล้วก็ราคาสูงค่ะเฮ็ดนี่ ไงมึงลูกไหม โอ้ยอันจอนนี่ โชคดีเป็นของเฮาอีกมือค่ะพี่น้อง
เห็ดละโงกเห็ดไข่ยังบ่ซ้ำเลยครับ
อืมความแสบความนัวเนาะ
ความแสบของเพิ่นนะ
ที่สุดแล้วค่ะเฮ็ดผึ่ง เถ่า
อยากเก็บแต่หลายปีแล้วบ่ค่อยได้เก็บปานใดเนาะ
บ่ทันเขาเนาะบ่หูปลาค่ะ
อืม
อ่ะอันนี้เอาไว้ค่ะพี่น้องนี่มึงในหัวสั้นสากปากอันนี้เราก็จะเอาไว้ก่อนจ้ะ ไปโตค่ะ
หมูหนึ่งน้อย
โอ้ขาเงาๆติดกันนะคะถือว่าเป็นหมู่เดียวกันนั่นแหละเนาะ
แต่ก็บ่ไกลกันเนาะ ใกล้ๆกัน อืมเฮ็ดหมู่เดียวกัน
ติดกันค่ะ เห็นไหม เออ เห็ดสาวนิดก็คือมางามแท้บาทแท้เนี่ย หลังจากที่เฮาพอแต่บัดบานเนาะ พอบานแล้วมาพอจุ่มค่ะพี่น้อง เห็ดราชนีเห็ดผึ่งค่ะ เห็ดผึ่งข้าว
อุ้ยบีบตัง
<laughs> กรอบแห้ง
ให้ได้ดอกหนึ่ง
แต่ครับเอา อยู่นั่น ค่ะจะไปขึ้นไป
นี่นะมึงก็ตาเขาโหลดไก่แล้ว
มาต่อค่ะ จาหนาที่บ่เหยียบหรอกเนาะ
ไม่รู้อ่ะ
คือ <laughs> เก็บไป เก็บไปย่านเหยียบไป สีเพิ่นกับค่อนข้างเหมือนใบตองค่ะพี่น้อง ใส่สายตาเพ่งเล่งขนาด <laughs> โอ
โอ้เด่นปังเด่นปัง
้ เห็ดนี่มันจะกรอบมากกรอบแล้วก็หวาน มากเลยค่ะ
เป็นเห็ดเผิ่งที่มีรสชาติพิเศษมากเลย
ผู้ใดน้อจะเป็นผู้โชคดี <laughs> รอสาวนี่ทักไปเด้อค่ะ
เลาะไปไป
เอาเนี่ย
เหยียบเหยียบ
ไม่เห็นเนาะ เอาเรื่อยๆเลยค่ะ เนาะกำลังดี กำลังงามพี่น้อง โชคดีเป็นของเฮาค่ะมื้อนี้
โชคดีโชคมัน
สู้มือวะเนาะ
อืม มันทุก
ถ้าว่าเฮ็ดออกกับ หมานอยู่ดอก
โมมันแต่เลขแล้วงวดนี้
<laughs> เอาค่ะ นี่ อย่างสวยงามค่ะ เป็นปวกเจาะค่ะพี่น้อง เห็ดผึ้งข้าว เห็ดที่เสียบแห้งเห็ดเลย
เดี๋ยวผู้ใดก็ใฝ่ฝันอยากเก็บเนาะ
อยากเห็น อยากได้กิน
อยากกิน
เห็ดอะไร
โอ้ยเต็มกายที่โตแล้ว อาด
ตั้งอยู่ดอกเดียวค่ะพี่น้อง
ดอกใหญ่แห้งดอกนี่
เห็ดเผิ่งเขาดอกใหญ่ๆเลยพี่ว่าบางพี่ค่ะ มาได้จังใด อ้าพี่น้อง
เห็ดก้อแหละ
เฮ็ดนาแล เนี่ย
นั่นเลย
โอ้สู้เฮ็ดเนาะมื้อนี้เนาะ
ดอกใหญ่
ลุ่นๆไปน้ำกันเด้อค่ะพี่น้องเฮ็ดหยังที่ออกอีก
บอกแล้ว สัญญาณดีมากเลย
สัญญาณดีมากค่ะสุดยอดเลย
อาดเหรอหมันคักเด้อมื้อนี้
อุ้ยขอปลาให้ผึ่งเขาครับพี่น้อง มาเรื่อยๆเลยค่ะ
เอ้ย
งามเนาะ
ดูมันอยู่ทางหลังกับนี้
ใส่
อันนี้หน่อยๆ
อ๋อแน่นอนนะนะ
อาด
สาวนิด
เสียงไหม
เอาเป็นก่อเลยเนาะ
ได้ยินเสียงวะกอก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 
คักเนาะ โอ้ย
โอ้มีแห้งคักเด้อมื้อนี้
งามแฮงพี่น้องเอ้ย งามคักงามแน่ อืม กรอบเลยค่ะอุ้ย
มาได้ไรอ่ะ
ถึง มือเจ้าถึงอืม
วะ
อืม เป็นพวงเป็นปุกดีครับ
โอ
สุดยอ้ดค่ะมันนี่
ปลาเขาครับเด้เนี่ยเนาะ
อืม
หมูใหญ่ครับ เห็นไหมเอ้ย พอดอกใหญ่แล้วพอหมูใหญ่เลยนะ
อืม
ท่านผู้โชคดี
ถึงเขาค่ะ ดงเฮ็ดเพิงเขาพี่น้องเอ้ย
เ
อ้าเต็มพื้นเลยค่ะ
ดงเฮ็ดเพิงเขา โอ้ยบอกคอยเพิ่นสิบ่ได้ยิน อู้
ขาวเต็มอยู่นะ
นั่น
อันนี้เพิงแดงได้เย็บยึดตีนเจ้านะ
เออ
เอาเอาให้เพิงนี้กันนะ
เกียบแล้วเกียบแล้ว
เหยียบ นี่ก็งามอยู่
น้อยหนึ่ง
คอหักเหรอครับ อืม
โดนบุดไม้เด้ซอยบุดไม้มา
อืมนะ มาลงที่ไหนเลย
ย่างสบายพวดบุดไม้ พาด
ผิดผิดผ้าหอดผิด
โอ้โห พาด
อุ้ย ว้า
หมูนี่กำลังงามเลยฮะนี่
ว เต็มเลยค่ะ ขาวเต็มเลยพี่น้อง
อู้หมูนี่กำลังงามเลยคุณ
ยาวไปหอดขึ้นเลยค่ะ เริ่มค่ะพี่น้อง มูนี่มูแหลงเข้าวานใหญ่ละเนาะ
เออเจอหมูนี่ไป
ขอมือนี่ก็ไปป๊าดตัวขาวเต็มพื้นค่ะ สาวนี่กับสันทั้งตื่นเต้นโอ้ยเห็ด พอเห็ดงามกำลังงามค่ะแล้วก็หลายน้ำค่ะพี่น้อง
โปวดโพเนาะ
โอ้
อือ
ยปวดโพเห็ด
มันมันทางมัน
ผึ่งเขา ไง โอ้ยบางจุ่มเลยนะ
โอ้เนาะ
จะเอาได้บ้างล่ะคะ เบิ่งก่อนค่ะ อืมดีอยู่
ได้อยู่
อืมเอาไปล้างน้ำออกเนาะดีอยู่ค่ะนี่
อืม โอ้ลองเปิดไปลองเปิดมาเนี่ยว่าสาวนิดกายเห็ด
สาวนิดไก่เห็ดกับสาวนิดเหยียบเห็ดคือกันบ่
กายยาไม่มาแล้วบัดนี้
สาวนิดไก่เห็ด แต่ละสายาเจ้าเนี่ยเนาะ อย่างนี้เอาจอนเห็ดพี่น้อง
นี่แหละข้อเสียสานิด
อืม
เก็บเห็ดบดชอบเปิดครับ
เห็นงูนี้เห็นงูนี้
โอ้ อลังคัก
อลังการแฮงอลังการพอดงเห็ดถึงเขาพี่น้อง
คักขี่นะ จุ่มหนึ่งจุ่มเดียวโอ้ยมันขาวสั้นสักหลากเลย
<laughs> ปานเห็ดอัน ปานเห็ดเข็มทองในโลตัสเนาะ
เออ
แต่ว่าของเขานี่เห็ดป่าธรรมชาติเด้อค่ะพี่น้อง บ่มีเห็ดปลูกค่ะสานิดบ่เคยเก็บเห็ดปลูกค่ะ
แสบกลัว
เก็บแต่เห็ดป่า
มีแต่เห็ดฟางอะเนาะ เห็ดปลูกไม่ได้เห็ดฟางอะแหละ
สิพาถอน
อืม
อือหือ
พอเราโลด
อุ้ยโผดโพ โผดโพบังโมบักเตียง
อืม
กำลังพอปีนี้เนาะเห็ดผึ่งเขาเนาะ
ตาดีปังปัง อืม
ปีนี้คือแบบอือหือ
ไปเก็บคักไม่ดีเนาะ
เก็บสุดยอดค่ะ อันน้อยๆหลายกัดบ่เอาเด้อพี่น้องเดี๋ยวว่าสันได้เตรียมเห็ดบ่หมดอีกเนาะ มึงเนี่ย
คุณนะ
แง่กันอยู่
เอา
อือ
เอาคัก
เฮ้ย อ่อนซ้อน
อย่าสั่น
อืม
ห้ามสั่น
เห็ดผึ่งเขา
หิวเข่าวก็อดก่อน
หิวก็บ่ต้องกินแล้วนะ
อืม
อดเอา
หิวไม่ต้องกินเพราะบ่มีให้กิน
นี่ค่ะพี่น้องพี่น้องงูหนีต่อเลยค่ะ อ้าวอากลากเยอะจ้ะพี่น้องเอ้ย
อ๋อฝนมาแล้วฮัน
ฝนวะ ฝนกับใบยันละ
พูดพูดพูดงูป๊าด
เอาละค่ะไปเข้า
ว่าธรรมดาเนี่ย งูต่อไป
ฝนกับมาค่ะพี่น้อง
ว่าแล้วฝนที่ตกอากาศมัน
เอาเอาเนาะ
เอาเอาบ่แดดนะ
เอาเฮ็ดออก เพิ่งเอาฝนตกเอาเฮ็ดออกค่ะ
เส้นสูงมากเลยเห็ดละโงก
เออเฮ็ดละโงกรอบต่อไปว่ามีภาพ แน่นอน อันนี้เขาเก็บเห็ดผึ่งไปสักก่อนค่ะพี่น้องนี่ละของแซ่บ
แซ่บกว่าเห็ดอื่นอีก
อืมเห็ดผึ่งเขานี่สุดยอดละค่ะ ความชอบส่วนตัวค่ะสามีชอบเห็ดผึ่งค่ะพี่น้อง เฉพาะเห็ดผึ่งเขาเนี่ยโอ้ยหากินกันยาก บ่ทันเขาเนาะแต่ละปี ปีนี้เข้าหมานแต่ต้นปีค่ะ กลับมาแต่อีสานกะโหเฮ็ดละโงกมูใหญ่เนาะ ว่าโอ้ยปีนี้สามีสิมันละเด้
ทรงคือครับ
อ
สุดยอดเลยปีนี้คือหมานแห้งแท้
หมานติ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำค่ะ
เป็นกำลังใจให้กันนะกันเนาะพี่น้อง
สารพาลุย <laughs> พาลุยแบบคักๆเลยค่ะปีนี้
ปีนี้ที่จัดเต็ม คุณเออ
เออ เอฟ ซี บอกว่า สัญญาณที่ดีสาวนิดลุยเหรอสัน <laughs> ลุยไปน้ำกันค่ะพี่น้อง ลุยไปกับสาวนิดบาโลเดอร์สารพาลุยลุยทุกหมายค่ะ โอ้ยหน่อย ดอกกำลังพอดี บ่บานบ่เถา บ่จูบหน่อยเกินไป
เดี๋ยวมูนี่เงาแห้ง
งามคักงามแน่ ผึ้งข้าว
ฝุ่นเต็มหน้าจอโทรศัพท์เลย เห็นจังไดมื้อนี้
ขาวเต็มตาค่ะพี่น้อง
<laughs> อ่อนตอน
งามเลยไปไปต่อ
โอ้ ขอแต่ของนี่อ่อนตอนเลย
ต้องดีค่ะ พอเรื่อยๆค่ะ เห็นหมูเพิ่นเรื่อยๆ
โอ้มวนแห้งมื้อนี้
นี่แต่อย่างเดียว
ของแซ่บ กุดเห็นบ่
สำหรับคลิปนี้ค่ะกสิขอลาพี่และน้องไปก่อนละค่ะพอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องเป็น
ระวังเด้อเหยียบอีดีเด้อ แหน่อยู่ในเงา
อี พี สองเนาะจ้ะ
หวายก็เกิด
คลิปนี้สาวนิดกสิลาพี่และน้องไปก่อนละจ้าสวัสดีค่ะ โอ้ยเพิ่งเขา
เขา
ว่าแต่เฮ็ดผึ่งเหลืองว่าแม่ เฮ็ดผึ่งข้าว โอ้ยกว่านั่นเนาะ
นี่ไงอืม
โอ้ย ที่ใส่กลัวไหว
น้ำไหว
อันนี้แมงแมงกิน พี่น้องเอ้ยอ่อนซ้อนเห็ดค่ะค่ะมัน
มีแต่ดอกคนนี้เนาะงามเลย
งามคักงามแนวโอ้ยเห็ดของเขาเห็ดเป็นแบบ
อีกดอกหนึ่ง เห็ดเผิ่ง เหลียงเหรอ อยู่บ่มีหมูอยู่บ่ฮะ